I think they're setting up the camera. Maybe.
คะ
<laughs>
ไม่หรอกอ๋ออ่ะโอเคพูดถึงงานนี้ใช่
เห็น
ยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
想先請分享一下覺得今日嚟到呢個活動嘅感受。
好，大家嚟到，我好我講先啦。好誒，好高興，因為其實今次係我自己第一次嚟泰國添。誒，見到香港電影可以喺泰國有個咁熱鬧嘅展覽，好高興。
第一次嚟泰國，
係啊係啊，
จริงๆรู้สึกมีความสุขดีใจมากๆเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของร่วมกับ
係啊，好神奇，
มิวที่มาเมืองไทยนะครับแล้วก็สามารถชมแบบงานกาล่าแบบยิ่งใหญ่แบบนี้ก็รู้สึกดีใจมาก
作為香港人。
แต่ว่าวันนี้แบบว่ามาร่วมงานรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ อ่ะก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจครับเพราะว่ามันก็ปกปกติแล้วก็จะเหมือนแบบชอบแบบดูหนังแบบหนังประเทศต่างๆอยู่แล้วครับแล้วก็นี่ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แบบมีหนังดีๆแล้วก็หลากหลายวาไรตี้มากจากฮ่องกงนะครับมาที่นี่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ได้เห็นบุคลากรทั้งจากฮ่องกงและจากประเทศไทยมารวมตัวกันในงานก็ตื่นเต้นครับดีใจอันนี้ไม่ต้องแปล
อ๋อความรู้สึกเหรอคะก็จริงๆก็ดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการแบบมาช่วยขับเคลื่อนอุตสาหกรรมในวันนี้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าได้เจอแต่คนเก่งๆวันนี้แบบรู้สึกว่าแบบ happy มากที่ได้มาร่วมงานวันนี้ค่ะ หนังก็คือคัดมาแล้วจริงๆแบบฮ่องกง Film Festival แล้วก็แบบมีแต่หนังที่น่าดู แล้วก็เราเป็นคนที่แบบเติบโตมากับแบบภาพยนตร์ฮ่องกงเหมือนกันนะเราได้เสพ
อืม
inspiration หลายๆอย่างจากแบบหนังมาตลอดอะไรเงี้ย ซึ่งการมาร่วมงานวันนี้มันไม่ใช่แค่เรามา present ว่าแบบหนังมีอะไรบ้าง แต่ว่าการที่คุณมาดูหนังที่นี่คุณจะได้รับอะไรไปบ้าง
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเหมือนกันครับที่ได้มาร่วมงานแล้วก็มาเปิดงานฟิล์มฮ่องกงกาล่านะครับผมก็รู้สึกอยากให้ทุกคนมาดูหนังครับผมเพราะว่าดีใจกับแฟนๆชาวไทยหนังไทยครับผมที่ได้แบบมีโอกาสแบบมาดูหนังที่แบบว่าหาดูได้ยาก เพราะว่าบางเรื่องมันมีหลายมิติมากฮะจริงๆคนชอบดูว่า production อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาดูได้ครับผมก็อยากให้ทุกคนเชิญชวนทุกคนมาดูครบทุกเรื่องเลย
อืม
ครับผม
咁問下香港嘅咁多位有冇睇過邊一套嘅香港電影或者誒泰國電影，或者有冇中意邊一部泰國嘅電影？
誒、香港叫出貓特工隊嘅，嚇嚇係係係
Bad Genius。
嚇。咁誒，仲有一個誒一個紀錄片啦嚇，誒講誒誒即係一九七三年誒泰國一個學生運動嘅紀錄片。
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นสารคดีที่พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เป็น movement ของนักศึกษานักเรียน
誒，我同泰國演員合作過拍戲㗎，啊阿 Marco Muller、
อ๋อแล้ว
Mario Mario。
แล้วก็ผู้กำกับเขาก็เคยร่วมงานถ่ายภาพยนตร์กับเขาก็เคยร่วมงานกับเอ่อนักแสดงชาวไทยครับเป็นอ่าพี่มาริโอ
อืม
誒有冇睇過邊套泰國電影或者中意邊一部嘅泰國電影？
我細個睇鬼影係好緊要，即係我細個睇鬼影咧係好深刻，係印象好深刻嘅，係啦。咁嗰部係一部非常之出色嘅恐怖片。
你會唔會知道個英文名
Shutter
係？
Shutter
Shutter Shutter
อ๋อชัตเตอร์
Shutter
เออที่เขาดูเคยดูช่วงวัยเด็กอะครับที่เขารู้สึกแบบ
Shutter Shutter
อ๋อ
สยองขวัญเลยประทับ
Shutter
咁因為我
ใจมาก
ตรงครับ
因為佢譬如成日做編劇啊，會腰酸骨痛啊，咁跟住咧一套咧，會諗起嗰部戲嘅最後個鏡頭，係啦，
做編劇然後
腰酸骨痛，
腰酸骨痛。
啊，即係
哦
膊頭痛，
膊頭痛
跟住就會諗起嗰個最尾嘅鏡頭。
嘅結局係啦，
因為上面有個人騎住佢嘛，
冇錯啦，
係啊。
เพราะว่าเอ่อตอนที่เขาเป็นนักเขียนบทอะครับเขาก็ต้องนั่งอยู่บนหน้าจอหรือว่านั่งเขียนบทนานๆนะครับทำให้เขาเอ่อปวดหลังปวดไหล่อะไรอย่างนี้ ก็ทำให้เขานึกถึงเอ่อช่วงช่วงท้ายของหนังชัตเตอร์
อ๋อโอเคโอเค
想請香港呢邊誒宣傳一下今次呢個電影巡禮同埋香港唔同嘅電影，喺即係泰國呢度上映嘅嗰啲電影。可以揾一個做代表去講得。
誒咁啊，香港其實而家有好多新嘅導演啦，新嘅演員，咁啊，希望大家誒誒可以多啲留意。誒，而家香港嘅電影可能係誒新舊開始交替嘅時候，誒舊嘅作品可能大家都耳熟能詳，咁啊，新嘅導演、製作人或者一啲編劇啊、一啲演員都係值得關注、值得留意。咁啊，希望誒泰國觀眾都能夠喜歡新嘅香港電影。
ก็เพราะว่ารอบนี้นะครับเอ่อจะมีผู้กำกับแล้วก็นักแสดงจากฮ่องกงแบบรุ่นใหม่มาด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนให้ความสนใจกับคนรุ่นใหม่ด้วยนะครับ เพราะว่าเอ่อในงานนี้จะมีงานเก่าแล้วก็งานชิ้นใหม่ที่มาผสมด้วยกันนะครับ แล้วก็เอ่อผลงานเก่าๆทุกคนก็อาจจะทราบดีแล้วครับแต่ว่าเอ่อผลงานใหม่ๆก็น่าติดตามมากเลยครับก็หวังว่าเอ่อผู้ชมชาวไทยสามารถเอ่อไปติดตามผลงานจากเอ่อคนรุ่นใหม่
ให้ฝากฝากเทศกาลนี้ค่ะเชิญชวน
เราว่าฮ่องกง Film Festival ครั้งนี้มันหนังที่คัดมาไม่ได้มีแค่แบบหนังบู๊หรือหนังแอคชั่นนะคะแบบมันมีมันวาไรตี้มากๆในการที่แบบมันเหมาะสมกับคุณค่าในการแบบเสียเวลามาดูอ่ะมันแบบ
อืม อืมอืมอืม
มันจะได้รับอะไรกลับไปเยอะมากๆ อย่างเช่นแบบจะมีหนังเรื่องหนึ่งเอ่อ
ครับ
Central Stage ป่ะคะพี่เต๋อที่เขาแบบเปลี่ยน
อืมใช่ครับ เป็น remaster remaster เป็น โฟร์ เค ครับเป็นหนังแบบคลาสสิกมากแล้วก็ โห ในชีวิตหนึ่งได้ดูครั้งหนึ่งก็ถือว่าดีมากๆครับเรื่องนี้ครับและครั้งนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ดูง่ายๆด้วยครับได้กลับมาฉายอีกครั้งหนึ่ง
而家想補一啲 shot 可以可以企喺度。
อ่า